สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับก็อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาเล่นเสือป่านะครับเซราโอร่านะครับเซราเนี่ยได้ buff มาคือในส่วนของท่า Volt Switch นะครับอ่า damage มันสูงขึ้นนะกว่าแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวอ่ะมันจะสูงขึ้นสักแค่ไหนเชียวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันติดตามได้ในคลิปนี้นะครับมันจะเริ่มคลิปฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเลยกันนะครับหน้าตาของ skill มันก็คือ skill นี้เลยนะครับ นี่นะที่มันเขียนว่า Volt Set นะครับอ่า Volt Sense นะครับ โอเคเราได้ damage เพิ่มขึ้นนะสำหรับการอัปเดต patch ในรอบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมในส่วนของ gameplay กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ จัดไปครับเซราโอล่าเล่นสาย ลุยป่ากันนะฮะ อ่ะโอเคเซตเล่นเลยนะครับ บอกไปเลยว่าเล่นเลนป่า อ่า item ต่อสู้เป็นนีเจบัตทอมนะครับส่วน item ถือเนี่ยผมจะใช้เป็น Buddy Barrier นะครับแล้วก็ได้มัสกแบนแล้วก็จะเป็นอ่าดัมเบลนะครับ Attack Weight นะเพิ่มพลังนะครับผม เมื่อเราชูแต้มได้สำเร็จนะฮะ สายที่จะเล่นนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเล่นเป็น Volt Switch นะครับกับอ่า Discharge นะครับผมโอเคไปเลย โอ้โหมีไคริวนะฮะเป็น All Rounder นะครับ มี support ด้วยนะ Attacker หนึ่ง สองตัว Attacker สองนะครับ All Rounder หนึ่งป่าหนึ่ง support หนึ่งโอเคได้อยู่นะฮะ โอ้ skin โคตรเท่เลยนี่ skin ใหม่นะครับ อ๋อทันไหมเอ่ยเอาทันอยู่นะครับ เรามี skin ใหม่อยู่นะฮะ โอเคมาแล้วครับ จัดไปเลยเพื่อน ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เพราะว่าไม่ต้องวิวัฒนาการล่างนะ โอเคไปเลยเพื่อน เข้าป่าห้ามมาแย่งแล้วกัน การเจ้าหมาก่อนนี่ครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะนะนี่ครับมันจะงัดขึ้นตอนท้ายนะ ปุ๊บเห็นไหม นี่สแลชก็เอาไว้หลบปุ๊บแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่มันเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับฟันฟันฟึบ ฟึบ ฟึบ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 เรียบร้อยโอเค เอ้ย บัฟฟอน นี่ครับโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดินะครับ จังหวะสุดท้ายครับมันจะฟันขึ้นนะ ยกลอยนะครับแล้วก็ตูตันด้วยนะครับ สำหรับท่าฟันแหลกนะฮะ Speedy ก็แค่เพิ่มความเร็วนะครับเป็น buff เนาะ อ่าโอเคครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ไปจัดไป สิบสามนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บ speed ก่อนมายังเอ่ย อ่ะมาแล้วนะครับ ลุย นี่ครับวิ่งเร็ว เอาไปดังก่อน เฮ้ยดังได้ปะวะ ไอ้ได้อยู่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  มีใครเฝ้าป้อมด้วยครับ เรียบร้อยเอาไปก่อนสิบสามแต้มนะฮะ นี่ครับ เฮ้ยเราเล่นสาย เราเล่นเอ้ยเฮ้ยงานเข้าแล้วโอ้โหเกือบตายเราเล่นสายป่าไม่ใช่เหรอ แล้วเรามายุ่งอะไรกับเลนบนเนี่ยฮะ เออช่วยด้วย ช่วยด้วยชุบโอ้ยเกือบตาย ทันไหมทันอยู่ทันอยู่ เออยังไม่ไป โอเค เดี๋ยวรอได้ท่ามาก่อนนะครับ มาแล้วครับ Volt Switch นี่ครับท่านี้เขาบอกว่าได้ damage สูงขึ้นอุ้ยโอ้ อุ้ย บ้าบอ ทำไม cooldown มันไวจังวะ โอเคครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับ โอ้ใช้ได้สองครั้งครับมันจะอ่าฟันไปฟันกลับนะครับ โอ้เจ๋งเลยอ่ะ นี่ก็เข้าทางนี่ครับ นี่ไงโดนไปดิโอ้โหวิแรงจริงว่ะ ดึงเข้ามาก่อน สวยครับสิบเก้า ไปดังหน่อยนึงนะฮะ เฮ้ยดังด้วย ขอทุกคน โอเค โอเคมาแล้วครับ Discharge ท่าในโคตรแรงอ่ะ โอ้โห โหดจัดครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหูยมาตัวไหนวะ ไม่ได้มองเลยฮะโอเคไม่เป็นไร กำลังหลงระเริงกับท่า Discharge อยู่นะครับ โดนเล่นไปนะฮะ ใส่เสื้อไม่คุ้นนะฮะ โดนครับโดนครับโดนโดนเด้โดนเด้โดนเด้ เดี๋ยวก่อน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  ชาร์จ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  โอเค โดนไปเด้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  เฮ้ยโดนลุมโอ้โห แม่งบุกลุกป่า โอ้โหโดน สองป้อมแล้วครับ เหมือนทีมเราจะแพ้นะรอบนี้ ทำไมมันสู้ไม่ได้วะ โอ้ย โอเค เขาทำอะไรกันเนี่ย โดนเลยครับโดนเลยครับโดนเลยครับ โดนเลยครับ โอ้ย โอเค โอ้โหไม่มีใครมาทำอะไรป้อมเลยเหรอวะ เออ อะไรวะเนี่ย ไม่มีคนเก็บเต่าด้วยอะคิดดูแล้วกัน ช่วยกันเด้ช่วยกันเด้เออ ช่วยกันดิวะ นี่โดนไม่ดิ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  เฮ้ยไม่ทันโอ้ย <laughs> แต้มกระจายเลยสามสิบห้าแต้มโอ้โห พลาดเลยครับ โอ้โหอันนี้คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ เนี่ยไม่ขยับไปอย่างเงี้ยเล่นโอ้ อะไรวะ ไป ทำอะไรกันตรงนั้นวะ โดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิโดนดิ โอเคไปก็ได้วะ ในเมื่อเขาไม่อยากให้เรามา เฮ้ย โหเกือบตาย ป่าเอ้ย ข้างบนก็ได้เฮ้ยโอ้โห ฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้ยเดินผิดทาง บ่าเอ้ย ตายบ่อยอ่ะ หนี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  เด้ตายบ่อยเดี๋ยวก็ทำแต้มวะเออ ตายบ่อยเดี๋ยวก็ทำแต้มเว้ย ตายบ่อยแต่เราก็ทำแต้มนะครับ ไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนนะฮะ โอเค โดนนี่ครับโดนดิเอาดิเอาดิตัวตัวปะล่ะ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 ตัวตัวดิตัวตัวดิ ตัวตัวดิตัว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 ได้หมดอะได้หมดอะได้หมดอะครับได้หมดละครับได้หมดละครับ เออเอาดิก็ลองดูก็ลองดู เอาละครับเสมอแล้วไป ทันเดอร์มาแล้วเพื่อน โอเค ไปครับ แม่งมาละ โอ้โห โดนลุมว่ะ สูสีครับ ผมตายไปสี่ห้าตัวละ โดนคิวเยอะเลยนะเนี่ย เร็วๆโอ้โหไม่มีใครเก็บทันเดอร์เอ้ยอย่าให้มันชูดโอ้โหแม่งถือในมือสี่สิบห้าสิบ บาบอเฮ้ยเกงก้าแม่งมาแล้ว เฮ้ยโอเคครับ เฮ้ยโอ้โหยังไม่ยังยังไม่ชูดโอเคเอ้ยโอ้โหโดนเก็บเวรกรรมเรียบร้อยแล้ว ป้อมโล่งแล้ว นี่โดนไปดิโอ้โหป้อมแตกแล้วงานงอกแล้วงานงอกแล้วโอ้โห เอ้ย โอ้โห ทันปะวะเนี่ยไม่ทันแน่เลยอะ ขอเถอะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา จัดไปจัดไป ก็พอสู้ได้นะ ความหวังหมู่บ้านเว้ย ไปสวย อ้าวเก็บทันเดอร์ได้ครับโคตรเจ๋งเลย สวยครับสวยครับ โอ้ยได้หกสิบหกแต้มพอดีครับน่าจะชนะอยู่นะ ปาดเปรียวว่องไวขนาดนี้ครับโหมาแซงท้ายเกมครับ หลังจากที่โดนนำมาทั้งเกม โอ้โหถ้าไม่ได้แต้มผมเมื่อกี้นะแพ้ครับสามร้อยสิบแปดเห็นไหม เนี่ยโหคิวคอนไม่เล่นเลยดูดิเหมือนเล่นกันแค่สี่คนอะคิดดูแล้วกัน โอ้โหดูดิ ผมก็คือ the แบกครับ the แบกของทีม โอ้โห ดูดิ ดูดิ อะไรอะคิวคอนทำอะไรเนี่ย โอ้ย เวรกรรม หูป้าทำอะไรเนี่ย เวรกรรม มีแค่ไคริวที่ช่วยผมทำแต้มเอง โอเคครับผมก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ โอ้โห